ออกมา เล้งด้วยใจเลยทุกคนได้ทุกคนกดแชร์นี่ถึงพันแชร์หรือสองพันแชร์ผมจะแจกเสื้อบ่าวจัดหั้ยในในลังนี้นะ
เออ ฟ้าร้านเลยแจกเสื้อเลย
ให้กดแชร์คือโอกาสได้มีเสื้อสูงนะต้องกดแชร์แล้วเป็นไรเพลงนี้ผมเขียนมาจากชีวิตในชีวิตตัวเองในความที่ว่าสนุกมากนะฟังเพลงติดเองจากพี่บ่าวได้เลยนะชีวิตนี้เชื่อว่าชีวิตมันต้องสนุกใครกดแชร์ขอให้สนุกกันทุกคนเอ้า ชีวิตมันต้องสนุกถ้าไม่หยุดค้นหา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับสิ่งใดในวันพรุ่งนี้เราต้องสู้กันต่อไป
ฟัน
โว้ คนเราเกิดมา ขอแค่อย่าท้อถ้าเรามีใจมีหวังก็ไปต่อ คิดอะไรมันต้องให้ได้ดังใจ ถ้าเรามุ่งมั่นตามฝันก็ไปต่อ โว้ ชีวิตมันต้องสนุกถ้าไม่หยุดค้นหา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับสิ่งใดในวันพรุ่งนี้ เราต้องสู้กันต่อไป โว้ โซโล่แนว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 เพลงนี้พอมากสำหรับผมผมมานะ เอ้า ชีวิตมันต้องสนุก
หนุ่มถ้าไม่หยุดค้นหา
ถ้าไม่หยุดค้นหา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป ไม่ว่าวันนี้จะเจอกับสิ่งใดในวันพรุ่งนี้เราต้องสู้กันต่อไป
เว้ย
โว้ ชีวิตมันต้องสนุกถ้าไม่หยุดค้นหา ชีวิตไม่สิ้นก็ต้องดิ้นรนกันต่อไป
ไม่ต้องดูเลย
ไม่ว่าวันนี้จะ
ถ้าเจอกับสิ่งใด
เจอกับสิ่งใดในวันพรุ่งนี้เราต้องสู้กันต่อไป โว้ เอาฟังแล้วก็มีสนุกเลยกดแชร์ตามที่ผมมาเลยผมจะแจกเสื้อให้ถึงสองพันแชร์นะ โอเค I love you เอา